เดินแล้วนะพร้อมลุยได้เลยพี่เอ๋สอนแล้วได้เลยครับ อ่าพร้อม กล้องเดินแล้วนะพร้อมได้เลยเตรียมปืนฉีดน้ำได้เลย
ไป
กล้องเดินแล้วพวกเดินแล้วพร้อมแล้ว
คุย
เตรียมเลย เดี๋ยวดู
คุยกันใครฉีดใครยิงใครอะไร
เขาพลาดแล้วเขาฉีดมั่วไปมั่วมาไปติดวิธีการสอน เอาใหม่เอาใหม่ บอกเขาด้วยว่าทำไมบอกเขาด้วย ทำไมฉีดมั่วมาข้างหลังมาข้างหน้าข้างหน้าเอาเป็นเรื่องๆดิฉีดล้อก็ที่ฉีดที่ล้อด้านใดด้านหนึ่งก่อน เออ แสดงว่าไม่ได้ดูเมื่อกี้เนี่ย เปิดวาล์วเหล็กด้วย นะไม่สนใจเวลาดูวิดีโอ พี่เอ๋ปืนแหลมแล้วมันไม่รู้เรื่องแล้วเติมเติมแนวแหลม ปิดปืนก่อนปิดปืนก่อนปิดปืน ปิดปืนก่อนเลยเขาใส่น้ำยายังเนี่ยมันไม่มีฟองพี่เอ๋รู้ไหมเมื่อกี้เขาใส่ไหม ไม่ใช่ว่าฟังไงแล้วจะรู้เรื่องทุกคนนะ เนี่ยมีคน
ใส่น้ำยายังพี่
ยังเชื่อว่ายังเขาไม่ได้ดูทีแรกเออ
ยังไม่ได้ใส่น้ำยาเลยเนี่ย
มีแต่น้ำเปล่าเห็นไหมเนี่ยจะล้างสะอาดเองเอาน้ำใหม่ใส่เลยพี่เอ๋เอาใหม่พี่เอาเริ่มต้นใหม่เลย เติมน้ำยา
เอาเอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำเอาน้ำ
เปิดปืน น้ำลดแล้ว
เอาน้ำยามาเริ่มใส่เอาน้ำยามาเลย
เห็นป่ะไม่ใช่ว่าฟัง